ทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พี่น้องติดตามชมหนังลุงเราแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ สรรพสิทธิวิทยาปัสสติเปลืองปราดปรีชา มาจากท่าน จงประสบพบสุขทุกๆการก็กราบกรานก้มเกล้า ทุกเช้าเย็น กราบบิดาผู้อาจารย์และประธานนั่งชื่อโด่งดังนั่งไกล สมัยก่อนจนเคยเดิน ใจลูกอย่างที่ห้างต้นล้นกระเด็นป้อมจึงเป็นนั่งได้ ใกล้ใกล้บิดา สิบนิ้วโนมนั่งพรหมโนยนะก้อยกลมกราบที่โรราผู้มาโร ตรงจอปา จะนำสิ้นจินตนิยายจากปลายปากกาถึงคนกว่ามาแสดง แต่งลำนำ ก่อนจะจากจะคว้ากำมารำประบทไปรอรบท่านผู้ชม ว่าคมคำ ยับมานั่งก็ให้แกเลแล้วให้จำก็กล่าวคำสวัสดีแล้วจะเล่านิทาน แล้วจะเล่านิทาน 10 นิ้วน้อยจะประดมลงก้มกราบ ศิโรราบกราบลงตรงหน้าท่าน แม้นเสียงนี้ที่ดังความรำคาญโปรดประทานโทสาได้ปราณี เสียงที่ดังอยู่ในขณะนี้ถ้าสมมติว่ามันหนักไปสักนิดสะกิดไปสักหน่อย หรือไปกระทบกระแทกกระทบแผลของใครมั่ง ก็โปรดจงให้อภัยเถอะนะครับท่านผู้ชม เพราะผู้พากย์ไม่มีเจตนาที่จะเสียดสีใคร ผู้พากย์ไม่มีเจตนาจะเสียดสีสังคมหรือจะปล้นศีลธรรมของประชาชน จุดมุ่งหมายของผู้พากย์เพียงเพื่อจะให้ผู้ชมได้รับความสำราญกันเท่านั้น ขอให้คุณผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดจงเข้าใจตามนี้ด้วย จิตรกรใช้อารมณ์ผสมสีครับ นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง กระผมพร้อมน้อยผู้พากย์ใช้อารมณ์ผสมสำเนียง ท่านทุกผู้อยู่เพียงคอยดูชม สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ เราสวัสดีกันเมื่อแรกพบและสวัสดีกันก่อนที่เราจะจากกัน คืนนี้เราถือเป็นนิมิตหมายอันดียิ่งครับ ที่ผมคณะหนังตะลุงพร้อมน้อย ได้มีโอกาสมาพบกับท่านทั้งหลาย วันนี้ก็เพิ่งจะวันที่ 11 มกราคม ปีเก่าเพิ่งจะผ่านไปปีใหม่ก็ผ่านเข้ามาหยกๆ พบกันแล้วในคืนวันนี้ก็จะถือโอกาสให้พรปีใหม่ท่านทั้งหลายสักหน่อยนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ กระผมพร้อมน้อยและคณะ ข้าจะขอกราบแด่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้ ตลอดถึงพระนิโรคันตราย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านทั้งหลายนับถือ จงช่วยกรุณาป้องปัดกระจัดทุกข์ บำรุงสุขให้พี่น้องท่านผู้ชมหนังตะลุง จงประสบแด่ความสุขความเจริญ และขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแด่จตุรพิธพรทั้งสี่ประการ หนึ่งอายุให้ท่านมีอายุยืนนาน สองวรรณะให้ท่านมีผิวพรรณผุดผ่องแจ่มใส สามสุขกายท่านประสบแด่ความสุขความเจริญ สี่พละให้ท่านมีกำลังกายกำลังใจตลอดถึงกำลังทรัพย์ พรใดที่เลิศ สิ่งไหนที่ประเสริฐ สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายพึงประสงค์และปรารถนาที่ไม่ผิดกฎหมายและไม่ผิดศีลธรรม ขอจงสมความประสงค์ทุกอย่างเถิดครับ และขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่โชคดีตลอดปีใหม่นี้ จากกระผมพร้อมน้อยเลยกันนะครับ ทีนี้การพบกันในคืนวันนี้ก็คงเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะ ผมไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากท่านหรอก นอกจากจะนำนิทานมาเล่าสู่กันฟัง แต่เป็นการเล่านิทานแบบมีภาพประกอบ ซึ่งเราเรียกรวมๆกันไปว่าแสดงหนังตะลุง คืนนี้กระผมเสนอท่านนิยายเก่าๆแก่ๆครับ โบราณโบราณสักหน่อย นิยายเรื่องนี้เคยโด่งดังมาแล้วเมื่อประมาณสัก 30 ปีที่แล้ว ซึ่งผมยืนยันว่าท่านทั้งหลายคงได้ฟังหรือได้ชมจากการแสดงผมมาแล้ว ท่านที่อายุมากๆนะ หรือไม่ก็ฟังจากเทปเครื่องบันทึกเสียงกันมาแล้ว แต่ว่านิยายเรื่องนี้ผมงดการแสดงมาจะหลายปี คืนนี้อยากจะนำมารื้อฟื้นความทรงจำกับท่านสักหน่อยนะ พี่น้องท่านผู้ชมครับ คืนนี้กระผมเสนอท่านนิยายเก่าๆครับในเรื่อง ต้นรักดอกโศกครับ ต้นรักดอกโศก เป็นนิยายจากบทประพันธ์ของคุณครูพ่วง บุษรารัตน์ เป็นผู้ค้นคิดและเขียนนิยายเรื่องนี้ขึ้นและมอบให้กับผมพร้อมน้อย แสดงเสนอท่านผู้ชมแต่เพียงผู้เดียว ฉากแรกของนิยายเรื่องนี้เราจะให้เปิดเผยขึ้นในที่ที่แห่งหนึ่ง ที่นี่ก็เรียกกันว่านครเวียงทอง ซึ่งมีกษัตริย์รามินทราและพระนางเจ้าวารุณี ผู้เป็นพระประมุขแห่งนครนี้ นับจำเดิมตั้งแต่พระองค์ได้รับรัชทายาทเถลิงวรรณราชสืบชั้นบรรพบุรุษของพระองค์วันนั้น พระองค์ได้พยายามป้องปักขจัดทุกข์บำรุงสุขให้เหล่าอาณาประชาราษฎร์ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขกันไปทุกหย่อมหญ้า แต่พระองค์และพระนางไม่ได้ร่วมกันมีพระโอรสและพระธิดาด้วยกันเลย อันนี้ที่พระองค์ทรงกลุ้มในพระฤทัยเป็นอย่างยิ่ง อรุณรุ่งของวันนี้พระองค์รามินทราและพระนางวารุณีได้มาพร้อมหน้ากันที่ราชตำหนักเรือนหลวง ก็เพื่อที่ปรึกษาหารือด้วยกัน แต่ปรึกษากันว่าไง ติดตามหาความเข้าใจต่อไปดีครับท่านผู้ชม เพราะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราเปิดฉากให้ความสำราญกับท่านเลยนะครับท่านครับ สวัสดีครับ จากผมพร้อมน้อยและคณะเสนอท่าน นิทานังก็ยังมีบุรีหนึ่ง อันใหญ่โตละลึกคนคือกึ่งเปรียบประหนึ่งจันทร์ดุสิตของท้าวอิสโร จักรพรรดิฉัตรเพชรจะเริ่มพบดีล็อกลบเรื่องไม้วิเศษโส ขอบเขตกั้นกันแต่เสมาจดสากะโรกว้างใหญ่โตมาแต่ชั้นบรรพชน ยอดปราสาทผาเทียมขึ้นเทียมเบกดิเรกปรางกว่า นากาเวหอน พระกษัตริย์จะตองก้องปวงชนผู้เลิศล้นลือลันเสียแล้วด้วยปัญญา อีกบรมราชินีที่ได้ชมน้ำประโลมลวงเล เสน่หา ระหว่างนี้ต่อเต่าสมราตมุราเดชว่าลูกยิ่งใจเต่าไม่มี ต่อความบนบานสร้างกล่าวแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ราชัย ตลอดถึงไพรศรี กว่าวิงวอนสมเด็จเปตาปานีให้ส่งลูกมาให้ตีเถิดนะพระปารา อยากมีลูกเสียสักคนเธอเหมือนจะบนบวชนังบนตวดมายามจน เหมือนกับเต่าเธอบนมา รุ่งวันนั้นกษัตริย์รามินทราแล้วปลอบจายาวารุณี คู่ชีวีของพระองค์ กุหลาบดอกเรื่องในเมืองหลวง ที่ปีกว่าหวงแหน หรือปีกว่าหวงแหน การกระทำของบุคคลเราเนี่ยนะ ถ้าทำอะไรก่อนแล้วก็คิดในความผิดพลาดมันย่อมจะเกิดขึ้นได้เสมอ แม้แต่คิดก่อนแล้วก็ทำความผิดพลาดก็ยังเกิดขึ้นจนได้ บุคคลที่ไม่ผิดพลาดก็คือบุคคลที่ไม่ทำอะไรเลย บุคคลที่ไม่ทำอะไรเลยก็ได้แก่บุคคลที่เขาตายไปแล้วคนตายแล้วนะไม่ผิด แต่ว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีการครองรักครองเรือนยังมีการครองชีพยังหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียง และความผิดพลาดมันย่อมจะเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อ16 ปีที่แล้วฉันได้สร้างความผิดพลาดอย่างร้ายแรงครั้งใหญ่ในชีวิต นั่นก็คือฉันได้รับสั่งให้ประหารชีวิตท่านขุนพลพ่ายซึ่งเป็นขุนพลคู่บัลลังก์ของเรา ทีนี้การรับสั่งให้ประหารชีวิตขุนพลพ่ายเนี่ยที่เป็นเหตุให้นางจันหงอมเมียรักของท่านขุนพลพ่าย ก็ต้องเป็นโรคหัวใจวายแล้วก็ตายลงไปพร้อมๆกับที่เพชฌฆาตลงดาบบนคอสามี หลังจากนั้นมาเพียงไม่กี่วันขุนดาบทองจูซึ่งเป็นขุนดาบคู่ใจของเราก็ได้ลาออกจากตำแหน่งขุนดาบ แล้วก็ไปบวชอยู่ที่วัดป่าเลไลซะ นับตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้รู้สึกว่าหัวเมืองขึ้นทั้งหลายแหล่ของเรามันชักจะกระด้างต่อเราเป็นอย่างยิ่ง พวกหัวเมืองขึ้นทั้งหลายแหล่มันคงคิดว่า พระนครเวียงทองนี่ตัดสิ้นขุนพลพ่ายไร้ขุนดาบทองจูแล้วกษัตริย์รามอินทราคงไม่มีความหมายสำหรับมันมันคงคิดอย่างนั้น แต่ก็ในสมัยนั้นทูลกระหม่อมก็ไม่น่าจะวู่วามขนาดนั้นนะเพคะ ถูกต้องกับทุกคนดิฉันด้วยก็ยอมรับนะครับว่าท่านขุนพลพ่ายเป็นคนเจ้าชู้ เพียงแต่ขุนพลพ่ายลอบเป็นชู้กับพระสนมภายในวังท่านเพียงคนเดียวเท่านั้นท่านจับได้ท่านทรงรับสั่งให้ประหารชีวิตเขาซะ ทีนี้สำหรับท่านขุนพลพ่ายนะเพคะหม่อมฉันคิดว่าอย่าว่าแต่ผู้หญิงคนหนึ่งเลย แม้แต่เมืองนี้สักซีกก็น่าจะแบ่งให้เขาได้ ขุนพลพ่ายได้สละเลือดเพื่อบัลลังก์มาตลอด และตระกูลของท่านขุนพลพ่ายตระกูลนี้เป็นตระกูลที่ค้ำจุนราชบัลลังก์มาตลอดเช่นกัน ท่านไม่น่าจะวู่วามถึงขนาดรับสั่งให้ประหารชีวิต แต่เธออย่าลืมนะว่ากษัตริย์เมื่อตรัสไปแล้วก็ไม่ให้คืนคำ น้ำลายที่ถ่มไปแล้วใครกลืนกลับมาได้ ฉันตรัสให้ประหารชีวิตแล้วรู้แล้วว่ามันผิด แต่เธออย่าลืมนะว่าผู้นำนี่รับผิดไม่ได้ รับผิดกับตัวเองได้แต่รับผิดกับคนอื่นไม่ได้มันจะเสียลักษณะของผู้นำเธอเข้าใจไว้ด้วย ก็ต้องปล่อยเลยไปตามเลย ทีนี้หลังจากที่ประหารชีวิตขุนพลพ่ายระยะเวลาผ่านมาถึง16 ปี ไอ้เรื่องกลุ้มที่มันเกิดขึ้นในหัวใจก็คือเธอไม่มีลูกเนี่ยคือปัญหาสำคัญ ฉันเองก็ไม่ใช่จะเป็นผู้ชายที่ไร้ความสามารถนะ ยังพยายามปล้ำโดยไม่เห็นแก่หลับแก่นอนเพื่อเธอมีลูกแต่เธอไม่อยากจะมีลูกเลย ฉันคิดว่าเธออาจเป็นหมันกระมัง แต่หม่อมฉันยืนยันว่าหม่อมฉันไม่เป็นหมันแน่ไม่เป็นหมันแล้วทำไมเธอไม่มีลูกล่ะ ก็ถ้ามันจะคิดมีลูกตอนแก่แล้วมันมีได้เหรอคะ ในจังหวะที่เราน่าจะมีลูกด้วยกันคือสมัยที่ท่านหนุ่มๆดิฉันสาวๆจังหวะที่เราควรจะมีลูกด้วยกันในสมัยนั้น ทูลกระหม่อมมีพระสนมภายในวังตั้ง300-400 คน จังหวะที่หม่อมฉันจะมีลูกทูลกระหม่อมไปถ่ายทอดใส่คนนั้นไปถ่ายเทใส่คนนี้ กว่าจะถึงมาฉันเนี่ยเหลือแต่เดนเหลือแต่กากเหลือแต่น้ำใสๆมันจะมีลูกได้ยังไงอะ ทีนี้พระองค์จะคิดจะมีลูกไอ้ตอนที่แก่แล้วมีได้เหรอคะ ดิฉันมีพระชนมายุ52 พรรษาแล้วไม่มีเบนมาตั้ง2 ปีแล้ว มีลูกได้เหรอคะ และเราพอจะมีหลักฐานยืนยันว่าทูลกระหม่อมศรีเป็นหมัน เธอมีหลักฐานอะไรยืนยันว่าฉันเป็นหมันล่ะ ก็ท่านมีพระสนมภายในวังตั้ง300-400 คน ทำไมพระสนมท่านไม่มีลูกสักคนนี่คะ นี่มันก็น่าคิดนะ ฉันบอกเธอตรงๆว่าฉันคิดเรื่องขุนพลพ่ายเลยคิดเรื่องเธอไม่มีลูกจะคิดแล้วฉันจะออกบวชเธอแล้ว อยากจะหนีเธอมายามค่ำคืนหนีเธอในขณะที่เธอหลับหนีไม่อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่หนีพระนางพิมพาเมื่อครานั้นเนี่ย ถ้าคิดจะหนีออกบวชถูกต้อง การความคิดหรือการกระทำของทูลกระหม่อมนี้จะทำให้ประชาชนคนทั้งชาติก็ตำหนิพระองค์นะเพคะ ก็จะตำหนิฉันว่าไงอ่ะ ก็จะตำหนิท่านว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่ขาดความรับผิดชอบตัดช่องน้อยเพียงพอตัวหนีไปบวชซะ ถ้าท่านไม่จะไปบวชก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ท่านควรจะหาบุคคลที่ก็เหมาะสมกับราชสมบัติ มอบหมายบัลลังก์นี้เขาและเสด็จไปบวชที่เพคะ หม่อมฉันเองยินดีติดตามไปปรนนิบัติรับใช้ท่านด้วย ท่านไปบวชเป็นพระอยู่วัดไหนหม่อมฉันจะไปบวชเป็นชีวัดนั้นเพื่อปรนนิบัติรับใช้ท่าน แต่ฉันไปบวชพระเธอไปบวชชีถูกต้องครับผัวใครก็ใครรัก อยู่วัดเดียวกันเหรอค่ะ แล้วนอนกุฏเดียวกันไหมล่ะ ถ้านอนกุฏเดียวไปบวชวันนี้กันเลยดิ ไม่แน่ก็ต้องให้วันและเวลานั้นมันถึงมาก่อน นี่อำมาตย์ ขอเดชะพระราชยาไม่พ้นเกล้าพระองค์จะมีกระแสรับสั่งยังไงเล่าก็รับสั่งมาด้วยเกล้าเดี๋ยวนี้ไปยังไง เป็นไงมั่งท่านหมู่ที่เหตุการณ์บ้านเมืองกระราบรื่นเรียบร้อยดีเหรอ ขอเดชะพระราชยาไม่พ้นเกล้า เรานาประชาราษฎร์รับความร่มเย็นเป็นสุขกันไปทุกหย่อมยากด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมไปค่ะ เป็นหูเป็นตาแทนเราด้วยนะเราตัวคนเดียวจะมองประชากรทั้งประเทศลำบาก ขอเดชะพระราชยาไม่พ้นเกล้าเกล้ากราบถวายบังคมลาตามพระกระแสสั่งเรียบร้อยแบบไปเถอะถวายบังคมลาไป ปริจอมภพจักรพรรดิน่าจะเริ่มพบ พระจอมภพจักรพรรดิเฉลิมภพกว่าปรารภได้เมียรัก เพราะท้าวยังกลุ้มนักหนา จูงกรน้องจูงกรนางขึ้นปรางปราจะค้างคาเวียงทอง แล้วพร้อมจะขับร้องเป็นนิทาน